สวัสดีครับ สวัสดีก่อนไปทำงานครับ สวัสดีกับเช้าวันพุธ เดี๋ยวพามาเบิ่งอัน เพิ่นเกี่ยวข้าวไปเฮ็ดข้าวเม่าครับ เป็น แสดงว่ามันเป็นหลายอยู่เพิ่นเกี่ยวเอาหลายอยู่ เป็นเวิ้งบักใหญ่เลยครับ <coughs> อือฮึ นี่ครับ เกี่ยวเกือบเบิดครับทุ่งนี้ มันแก่มันแก่เร็วแรงเกี่ยวเกือบเบิดครับ เกี่ยวจักทุ่งเนาะเกี่ยว เกี่ยวสามทุ่งครับ นี่ทุ่งอีกทุ่งหนึ่ง ทุ่งพู้นเกี่ยวบ่หลายพู้นทุ่งพู้น อัน เพิ่นมาขายอยู่ อั่น ถาม อั่น แฟนเบิ่ง อั่น เมื่อวาน เพิ่นมาขายให้อยู่ <laughs> เพิ่นมาขายโลจักบาทเนาะ โลละร้อยซาว มันหลายโพดย้านกินนำบ่ทัน เพราะว่าซุก่อนนั้น ซุก่อนก็ซื้อไว้อยู่แต่บัดนี้กินนำบ่ทันบัดนี้เอาไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นแข็ง แข็งเกเรอยู่บัดนี้ กินบ่ได้ <laughs> คันหลายบ่มีบ่ได้เฮ็ดกินบัดนี้กินไปโดนโดนไปมาหลายเป็นเดือนก็ขึ้นราบัดนี้ มันบ่แม่นแนวสิเอาไว้โดนครับ ม่วนอันนี้มันก็มีนี่ แต่ว่ามัน มันทันเต็มก็มีนี่ ม่วนนี้มันบ่ทันเต็ม มันเป็นน้ำนมอยู่ เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่นะครับตรงนี้เพิ่นเกี่ยวเกือบเบิด ว่าง่ายๆก็ เบิดเลยแหละครับนี่ <laughs> ส่ำเบิดแล้วครับนี่ นี่ แล้วหม้องหั้นน่ะอยู่หน่อยหนึ่งครับอยู่บ่หลาย นำขอบขอบ ขอบเป็นเขียวๆมันบ่ทันแก่ อันนี้เป็นจุ่มหนึ่ง เป็นจุ่มหนึ่ง นี่อีกตรงหนึ่งครับนี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็โอ้เกี่ยวหลายอยู่ นี่เป็น ตัวนี้บ่ทัน บ่ทันแก่จักครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกครับก็แก่นี่ นี่เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เหลืองละ ตรงนี้ก็อีกพู้นครับตรงพู้น <coughs> ซุปีเพิ่นก็สิเกี่ยวเอาอยู่นี่แหละครับสามทุ่ง แต่บัดนี้เพิ่นอาจสิบีบตัวนี้มันก็แก่แล้วเด้อ นี่ มันแข็งว่ะ นี่ตัวนี้พอดีแต่เพิ่นเพิ่นบ่เอาเห็นบ่ครับมันเป็นขาวๆนี่ หม้องหม้องนี้อาจจะพอดีมันมีหม้องลีบเพิ่นเลยบ่เอาเห็นบ่เป็นลีบๆมีเขาลีบก็มีนี่ครับ นี่ ตัวนี้ลีบ มันบ่เต็มว่าง่ายมันบ่เต็มครับ นี่ก็ นี่ก็ได้ได้อยู่ได้ได้อยู่เดะครับนี่ แต่เพิ่นบ่เกี่ยวเอา จ่งไว้ให้ไก่บ่จักครับ แต่ม้วนนี้ม้วนที่เหลือเพิ่นก็ อือ สิเกี่ยวไปเป็น อั่น ขายเป็นอาหารสัตว์ครับ เป็น เกี่ยวแล้วเอาไปขาย เพราะว่า อั่น ข้าวนาปรังเพิ่นว่าข้าว ข้าวแข็ง ข้าวมันแข็งเพิ่นว่า เป็นนาปรัง แต่มื้อแลงอาจสิไปหาท่าเบิ่งบ่จักครับ เอามาเฮ็ดของหวานกิน <laughs> ส่วน อั่น ซุมนี้มันบ่เต็ม มันยังลีบลีบอยู่นะ เพิ่นเลยบ่เอา อืม นี่นะครับ แต่ละ อั่น เทื่อที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิมาเกี่ยวเอาสามทุ่งนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ทุ่งนี้ สามทุ่ง ครับผมพี่น้อง เป็นตอนทำงานครับ <laughs> อัปเดต มาอัปเดตให้เบิ่งตอนเพิ่นเกี่ยวบ่ได้เบิ่งดอกครับ ว่ามันเป็นวันทำงาน ครับผม จบคลิปกับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับ สวัสดีครับ